นิ่ง
รถแต่ละคันขับเนี่ย
นิ่ง
เฮ้ยเอารถคันนี้ไหม
นิ่ง ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ
<laughs> เนี่ยแล้วก็โลโดโลดาดา
กดเลยสัตว์ อุ้ย
อ้าว เปิดทุบ
พี่เก้า พี่เก้า เฮ้ยคิดได้สนุกสนุกแหละ
กูนอนรอแล้ว
ไม่นะ
What the fuck รถเลนอ่ะ
ไม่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 ใช่รถไม่ใช่รถ
<laughs>
มันคือที่อยู่ใหม่ของพี่ดีมั้ย
อ๋อ
จะหลับแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกบตัวเองเลยกบตัวเองเลย
เอ้ย
แล้วก็ ที พี ทีมเข้าไปอ่ะ
แล้วก็ที พี พี่ดีเข้ามาเออนั่นแหละสิ่งผมจะทำ จีเนียส
เอส ซี พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ซีพี
ไป
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
<laughs> DREAMKUNG
ผมจะจดจำพี่ไว้
อธิวัฒน์ อธิวัฒน์หัวโคยนะ
ผมจะจดจำคุณไว้คุณคือ เอส ซี พี ที่อันตรายที่สุด สุดยอดไป
แล้วก็
อับปีที่สุด
เดี๋ยวอา
แล้วก็กินเวลาคนอื่นที่สุด
ถูกต้อง
ใช่ รู้ตัวเองดิ
มันก็มีสมองเหมือนกันนี่
อืมอืมนายก็มีสมองเหมือนกันนี่นะ ทำไมชิวจังเลยอ่ะ ทำไมพวกนายชิวจังเลยนี่คุณลองดู เอส ซี พี ตัวนี้สิ
แดกเวลาชาวบ้านด้วย
แม่สุดยอดไปเลยเป็น
กิน
อันนี้กู
ผล
เวลาชาวบ้านไปกิน
เห็น
เป็น
เวลาชาวบ้านเป็นอาหาร
ไอ้
เป็นผลงานที่น่าชื่นชมเลยกัน
หากใครเหตุพบเห็น เอส ซี พี ตัวนี้สามารถตบหัวมันได้เลยนะ
ใช่ฮะ
Nice.
หรือเปล่าการชมที่ดีเขาชมยังไงพี่ก้าวรู้ป่ะ
ชมไงฮะ
นี่สมสมมติเราแบบชอบมากๆไป ผมบอกเลยอ่ะ เอส ซี พี เนี่ยมันดีแบบดี
เสียดายไม่ได้เอาหมดไม่ไอ้ดีไม่ได้เอาหมดปืนมากูหยิบเอาเมื่อกี้สอยละ
ถึงไม่มีหมดปืนก็ยังสนุกกับการยิงได้ ปิ้ว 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 ปิ้ว
พวกกูทำอะไรมาเนี่ย
พี่ดีมพี่ดีม พี่ดีม หรือเปล่าตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ
มึงนัดกูสามทุ่ม
แต่ว่าถ่าย ไอ้พี่ดีมกู น้ำมันมีผลอะไรออกซิเจนหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้นะ โอเค
มีว่ะ
ไอ้ก้าวเปียโนมึงจะเป็นโจโลโน่ไอ้สัส
ตึง
ตึง
ไม่ไม่
ตึง
ตึง
ไม่ไม่ไม่
ตึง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 
คือปกติเพอปกติกูก็เล่นเปียโนอยู่แล้วไง
ตึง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 
ตึง ตึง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 
แต่เมื่อก่อนกูก็เล่นฟิลแม็กกัน
เผลอเผลอพี่ก้าวเล่นเป็นโนปุ๊บเป็นสแตนโผล่มาด้านหลัง
ตอนนี้
เดอเดอนี่
เดี๋ยวนี้
เคโรเลควีม
เดอ โอ้โห
นั่นมัน ตัวอะไรนี่
เฮ้ยตัวอะไรนี่
ตัวอะไร
พี่บอยพี่บอยอ่ะ คุณ
เอ้ยมันตาเขียวด้วย
พี่บอยคุณคิดยังไงกับการทดลองครั้งนี้บ้าง
ตาเขียวด้วย
เอ่อโทษที่พี่คิดนะเออกูอยากจะฟาดมันเลยสัส
กูเจ็บไอ้สัส
มันไส้มานานแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อไหร่พี่ดีมจะมาวะ
เวลา